ว่ากันว่ามื้อวานนี้ทางด้าน เอฟ ซี พากันแห่สงสัยพี่น้องว่าทำไมทางด้านครูหมอนอิงถึงไม่มาดูแลทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง ทางด้านครูหมอนอิงเพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลียร์ออกมาเว้านะคะผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเพิ่นหมอนอิงผู้ดูผู้ติดตามทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าทำไมถึงไม่ไปดูแลทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ทางด้านหน้าเวทีเป็นย้อนหยังสาเหตุคือหยังวะตินะคะเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟัง ทางด้านครูหมอนอิงเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า ไม่สบายนะคะเลยให้พี่จี้ไปแทน เพราะถ้าอยู่ในห้องแอร์ไอหนักมาก อะไรที่ทำให้ตัวเองคิดว่า ป่วยจริงคือ แม่หน่อยเห็นหน้าเราแล้วบอกว่ารีบไปอาบน้ำนะลูกเดี๋ยวจะไม่สบาย วงเล็บ นี่เพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแบบเสร็จแล้วจริงๆนะคะคือว่าครูหมอนอิงนี่เพิ่นแต่งตัวเพิ่นอาบน้ำแล้วแล้วแล้วก็แต่ว่าทางนั้นแม่หน่อยนี่ก็ยังได้บอกครูหมอนอิงให้ไปอาบน้ำคือจังว่าเราบ่รู้นะคะว่าครูหมอนอิงนี่ อาบน้ำเสร็จแล้วนะพี่น้องเนาะนะคะคือว่าอาการนี่มันเห็นได้ชัดเลยว่าสีหน้าไม่โอเคแล้วนะคะแล้วก็นี่ล่ะครูหมอนอิงก็เลยว่า เลยถามแม่หน่อยไปว่า หนูเหมือนคุณยังไม่อาบน้ำหรอคะแม่หน่อยก็เลยว่าแม่หน่อยก็เลยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใช่นะคะนี่ล่ะครูหมอนอิงก็เลยว่าโอเคนะคะสรุปว่าวันนี้พี่จี้ก็เลยไปแทนนะคะกะนี่ล่ะสำหรับพี่จี้นี่คือผู้ใดนะคะ พี่จี้นี่คือทางด้าน เจ บี พี่น้อง เจ บี นี่คือผู้ใด เจ บี นี่คือว่าภรรยาสุดสวยของทางด้านเสี่ยนนท์เสี่ยบอโจ อันนี้ก็คือสาเหตุนะพี่น้องเนาะที่ทางด้านครูหมอนอิงนะคะทำไมถึงไม่ไปดูทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปกติให้เขาเห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งกับทางด้านครูหมอนอิงนี่จะตัวติดกันบ่ว่าสิไปไสนี่โตกับติดกันอยู่ตลอดเวลาพี่น้องเฮาก็ต้องเข้าใจนะคะว่านี่ล่ะ การบ่สบายมันบ่สามารถห้ามกันได้เด้พี่น้อง มันไม่สามารถห้ามกันได้ละกะนี่ล่ะครูหมอนอิงเพิ่นก็ได้มีการ ถือว่าเป็นการลางานซะเนาะพี่น้องเนาะน่ะ ถือว่าเป็นการลางานแต่ว่าที่ผ่านมาเฮาก็ที่ได้สังเกตมาพี่น้องสำหรับทางด้านครูหมอนอิงเพิ่นไม่เคยลางานเลยสักครั้ง แล้วเพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นได้เต็มที่จริงๆนะคะ นี่ล่ะด้วยความที่ว่าบ่สบายนะคะก็นี่ล่ะถือว่าเป็นสาเหตุหลักๆ ที่ว่าทำไมเพิ่นคือบ่ไปดูแลน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ทางด้านหน้าเวทีว่ากันว่าทางด้าน เจ บี นะก็เลยนี่ล่ะได้ไปดูแลแทนทางด้าน ครูหมอนอิงเนาะพี่น้องเนาะว่ากันมานี่ล่ะหลายๆคนพากันทำคลิปพากันถ่ายคลิปว่าเป็นหยังมื้อนี้คนมาติดตามน้องอุ๋งอิ๋งคืองามเป็นพิเศษเห็นบ่ทางด้านเสี่ยนนท์เพิ่นได้มีการเฮ็ดคลิปลงนะคะว่านี่ล่ะสะออนนะคะสะออนคนติดตามทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งตอนแรกก็ตกใจพี่น้องนะคะว่าเป็นหยังคือได้เป็น เจ บี นะคะทำไม ทำไมไม่เป็นอุ๋งอิ๋งเอ้ยทำไมไม่เป็นทางด้านครูหมอนอิงนะตอนแรกก็สงสัยอยู่แต่ว่ากันนี่ล่ะพอตั้งแต่ได้เข้ามาดูใน Facebook หมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งก็เลยได้เข้าใจนะคะปกติเขาก็เซ็นมาเพิ่นบ่เคยขาดบ่เคยล่าเลยพี่น้องนะแต่ว่ากันนี่ล่ะพอตั้งแต่ เพิ่นบ่ได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งแต่ละคนก็เลยพากันสงสัยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเป็นเพราะอะไรนะคะนี่ล่ะพอตั้งแต่ได้เข้ามาดูในทาง Facebook นะคะของทางด้านครูหมอนอิงก็เลยได้เข้าใจนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ทางด้านบอสโจก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์พี่น้องนะคะว่าหาย หายลูกพี่น้องหายแวนลูกนะคะแล้วคนก็เข้ามา take care ดูแลสุขภาพด้วยจ้านะคะแล้วคนเข้ามา คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทางด้านครูหมอนอิงนะพี่น้องเนาะนะคะ นี่นี่นี่ทางด้าน เจ บี ก็ยังได้เข้ามาคอมเมนต์อยู่นะคะว่าหายไวๆจ้านะคะหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจหลากหลายคนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือว่า ชัดเจนนะคะได้เคลียร์ชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเป็นยังมาติ เฮาก็จะเห็นมาครูหมอนอิงนี่เพิ่นน่ารักมากๆพี่น้องเพิ่นดูแลอุ๋งอิง ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมจริงๆนะแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมากก็เหมือนเป็นพี่สาวกับน้องสาวพี่น้อง แล้วก็เชื่อบ่คันหาทางด้านน้องอุ๋งอิง มีปัญหาอะไร เชื่อโลดพี่น้องเพิ่นก็ต้องมีการอ่า เว้ากันต้องมีการคุยกันกับทางด้านครูหมอนอิงเนี่ยละไปนะด้วยปัญหาของผู้หญิงสิแม่พี่น้องก็ต้องมีการเว้ากันก็ต้องมีการคุยกันหาถึงมาก โอเคที่สุดแล้วสำหรับทางด้านครูหมอนอิงและก็บอสโจถือว่าเลือกได้ดีมากๆนะคะผู้นี้ล่ะนะคะเหมาะสมแล้วที่ว่าจะเป็นผู้ติดตามของทางด้านน้องอุ๋งอิง แล้วก็ว่ากันว่านี่ล่ะเป็นคนที่ติดตาม น้องได้ดีมากๆนะพี่น้องเนาะนะคะแล้วเราพี่น้องเป็นจังไรแน่สำหรับคิวการคิวงานการแสดงมือว่านนี้ว่ากันมาหลายๆคนก็พากันแห่เบิงทางด้านคู่อ่าทางด้านผู้ติดตามคนใหม่ก็คือทางด้าน เจ บี นะคะว่านี่ล่ะเพิ่นก็ หน้าตาดีแห้งพี่น้องเนาะนะคะหน้าตาดีจริงๆสำหรับทางด้าน เจ บี นี่ผู้ใดก็ได้มีการถ่ายคลิป เจ บี ลงนะคะก็ถือว่านี่ล่ะ ผู้ติดตามนะก็บ่รู้นะคะว่าท่านครูหมอนอิงนี่เพิ่นจะมาดูแลหรือน้องอุ๋งอิงได้ในวันไหนหรือว่าเพิ่นสิเศร้าป่วยในวันไหนนะบ่แม่นว่าการที่ว่าป่วยนี่แล้วสิสิเศร้ากะทันหันเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องรอเบิ่งต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะนั่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปการคิวงานมื้อวานนี้ สาวน้ำเพงไปทำการแสดงหลายหลายคนพี่น้องได้เข้าไปเบิ่งไปให้กำลังใจไปส่งกำลังใจ แต่ว่าจากที่ได้สังเกตพี่น้องมีตั้งแต่เหล่ายูทูบเบอร์แห่ไปถ่ายเอาคลิปของทางด้านน้องอุ๋งอิง ว่ากันมาหลายหลายคน ขันห้าได้เห็นข่าวหรือว่าได้เห็นคลิปเกี่ยวกับทางด้านน้องอุ๋งอิง แล้วยอดวิวก็จะพุ่งนะก็จะปังนะทุกคนจริงๆเนาะพี่น้องเนาะนะ นั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับทาง เป็นจังไดนะคะในรายการคุยแซบโชว์ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งทางด้านบอสโจได้มีการไปร่วมออกในรายการ ว่ากันว่าสุดฮอตสุดปัง ยอดวิวตอนนี้ได้สองแสนกว่าวิวแล้วก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องแล้วก็สำหรับตอนนี้ว่ากันว่าสำหรับ เอฟ ซี ของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งได้มีการดันนะ ดันรายการคุยแซบโชว์ติดแฮชแท็กสองมาแรง YouTube ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นพลังรักที่ยิ่งใหญ่มากๆพี่น้อง ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะไปอยู่ในที่ไหน อุ๋งอิ๋งจะไปอยู่ในรายการไหนก็มี เอฟ ซี นี่แหละพี่น้องที่ว่าค่อยดันค่อยแชร์ซอยกันนะแล้วก็นี่นะผลักดันจนรายการนะ คุยแซบโชว์นะคะติดแฮชแท็กสองมาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่านี่นะ อ่านี่แหละแล้วคนก็พากันเข้าไปคอมเมนต์นะคะชื่นชมทางด้านพิธีกรนะคะว่านี่นะเพิ่นทำการบ้านได้ดีมากๆนะคะเพิ่นนี่ละส่งคำถามหรือว่าถามคำถามน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าถามคำถามทางด้านบอสโจเพิ่นถามคำถามนี่ที่ดีมากๆนะคะแล้วก็หลายๆคนก็พากันนี่ละแห่เข้าไปคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่านี่นะพิธีกรน่ารักจริงๆบ่ว่าจะเป็นทางด้านคุณเป็กกี้ศรีธัญญาเองก็ดีพี่น้องนะคะแล้วก็นี่นะก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีนะคะว่ากันว่า ก็ต้องมารอเบิ่งก่อนนะพี่น้องนะว่าครูหมอนอิงเพิ่นจะกลับมาดูแลน้องอุ๋งอิ๋งได้ในวันไหนคันคันบ่แน่ได้พี่น้องวันนี้ก็อาจจะมาดูแลเหมือนเดิมนะคะกันหาเพิ่น อ่าสุขภาพแข็งแรงแล้วนะพี่น้องเนาะก็ต้องมารอติดตามอีกทีนึงนะคะแต่ว่าว่ากันว่าสำหรับผู้ติดตามคนคนนี้ เจ บี พี่น้อง หน้าตาดีอีหลีนะเพิ่นหน้าตาดีอีหลีพี่น้องวายุเสียนนท์เพิ่นคือฮักคือแพงคักขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะนะ นั่นล่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ก็คือเก่านะส่งกำลังใจให้ทางด้านครูหมอนอิง ให้สุขภาพแข็งแรงกลับมาเร็วๆนะก็ฝากมาดูแลน้องอุ๋งอิ๋ง คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังสำเร็จสักก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ